อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์นะครับอยู่กับผมจินะครับที่ช่อง G You Can Do นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับให้ดูเสื้อแข่งขันมินิมาราธอนนะครับเดินวิ่งมาราธอนนะครับงานการกุศลปะเนาะอันมูบารอกบ้านโคกมะม่วงนะครับในวันที่ 3-4 สิงหาคม 2562 นะครับทางสถาบันปอเนาะอันมูบารอกนะครับจะมีการจัดกิจกรรมนะครับห้านนะครับการกุศลนะครับและในวันที่3นะครับก็คือจะมีการเดินวิ่งมินิมาราธอนโอเคนะครับเมื่อมีการแข่งขันมินิมาราธอนก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็คือทางสถาบันปอเนาะนะครับก็คือจะมีการทำเสื้อนะครับออกมาจำหน่ายการที่จะใส่เดินวิ่งมินิมาราธอนนะครับได้ทั้งออกกำลังกายและก็ได้ทั้งกุศลด้วยวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับให้ดูเสื้อนะครับเสื้อในการจัดแข่งขันกีฬานะครับปีนี้ก็คือจะเป็นเสื้อสีเหลืองนะครับและก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับโลโก้นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ดูโลโก้ด้านหลังนะครับก็คือเดินวิ่งการกุศลปอเนาะอันมูบารอกโอเคนะครับเสื้อก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับ มีแบบแขนสั้นและก็แบบแขนยาวนะครับแขนสั้นก็จะอยู่ที่ราคา200 บาทนะครับและก็แขนยาวอยู่ที่250 บาทนะครับมีไซส์อะไรบ้างนะครับก็จะมีไซส์ S M L XL XXL นะครับนอกเหนือจากการที่เราจะได้ใส่วิ่งออกกำลังกายแล้วก็ถือว่าได้ช่วยนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนของสถาบันปอเนาะอันมูบารอกนะครับ คนที่ไม่ต้องการวิ่งนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับคนที่ไม่ต้องการวิ่งก็สามารถซื้อได้นะครับก็เป็นการ ซื้อเสื้อนะครับมาใส่นะครับก็ได้ช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับ ปอเนาะนั่นเองนะครับเมื่อจบมหาปอเนาะนะครับเสื้อเอาไปไหนครับก็คือเสื้อนะครับเมื่อเราซื้อไปแล้วก็คือจะเป็นของเราเองนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ไปไหนมาไหนได้นะครับนอกเหนือจากนั้นเมื่อเราใส่ไปไหนมาไหนแล้วนะครับก็คือจะมีชื่อของปอเนาะอันมูบารอกก็ทำให้คนนะครับได้รู้จักกับสถาบันมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหลักๆก็คือจะมารีวิวเสื้อให้ดูกันนั่นเองว่าเสื้อของ การใส่วิ่งมินิมาราธอนนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ไซส์ของเสื้อที่มีนะครับก็ตอนนี้มีไซส์ S M L XL XXL นะครับราคานะครับตอนนี้เสื้อมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับก็คือจะมี แขนสั้นนะครับราคา200 บาทและก็แขนยาว250 บาทนะครับผมก็ได้ซื้อมา1ตัวนะครับเป็นเสื้อแขนสั้นนะครับก็เลย เอามาให้ดูกันนะครับแขนสั้นนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเสื้อนะครับสวยมากนะครับโทนสีเหลืองครับ ด้านหลังนะครับของเสื้อนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีโลโก้นะครับสวยมากนะครับเดินวิ่งการกุศลปอเนาะอันมูบารอกนะครับเห็นไหมครับ คนที่ไม่ต้องการที่จะเดินวิ่งนะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้เช่นกันนะครับ ก็เป็นเสื้อปกตินะครับ ก็คือซื้อไว้ใส่นะครับ และก็ได้ช่วยอุดหนุนนะครับ ทางสถาบันปอเนาะด้วยนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากจบงานนะครับ ก็คือเสื้อเราซื้อไปแล้วก็คือเป็นของเราเองนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ไปไหนมาไหนได้นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เราใส่ไปไหนมาไหนนะครับ ก็คือจะมีโลโก้ของปอเนาะอัลมูบาร็อกนั่นเองนะครับ คือเราไปไหนมาไหนก็จะทำให้คนได้รู้จักสถาบันปอเนาะอัลมูบาร็อกมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้มีเสื้อแขนยาวตัวจริงมารีวิวให้ดูนะครับ มีเฉพาะแขนสั้นให้ดูกันนะครับ โอเค แขนยาวก็จะประมาณนี้เช่นกันนะครับ แต่เพียงแตกต่างกันตรงที่แขนนะครับ แขนยาวก็ให้ดูในรูปแล้วกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย กดแชร์กันด้วยนะครับ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าพลาดนะครับ วันที่ 3 4 สิงหาคม 2562 เชิญทุกคนมาร่วมงานการกุศลสถาบันปอเนาะอัลมูบาร็อก หมู่ที่ 8 ตำบลนาเค็ม อำเภอเมือง นครศรีธรรมราช มากันเยอะๆ นะครับ อย่าลืมบอกกล่าวกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับ